สวัสดีครับเดสบายดีเนาะ วันนี้ก็มาอยู่กับผมกิจ07เนาะอยู่ในเกม World of Tank วันนี้มาเล่น T57 Heavy Tank เป็นของอเมริกานะครับ เป็นรถหนัก เป็น autoload นะ Heavy Tank เนี่ย T57 Heavy Tank เป็น autoload นะครับ
Okay.
อยู่ในห้อง tier นั้นตก tier 8เนาะแต่ว่าผมเป็น tier 10เนาะแต่ตก tier 8โอกาสมีหน่อยนะครับ แต่ผมเป็นนั่น tier 10นั่น1ใน 3 1ใน 4ขั้นเนาะ แต่ว่าตก tier น้อยนี่โอกาสดีได้พี่น้องเอ้ย ทั้งหมดมี4นัดนะครับกระสุนทั้งหมดมี4นัด และกา ระยะห่างต่อนัด2วิ บรรจุทั้ง รังเพลิง22วิครับ บรรจุทั้งแม็กนะฮะทั้งแม็กนะครับ22วิประมาณนี้ครับ มันก็แล้วแต่บางคนเนาะ สบาเฮา ซื้อไปใหม่ก็ประมาณ22วิครับ damage ต่อนัดกับบ่ได้แดงพี่น้อง390ครับขั้นต่ำเนาะแต่ว่า กระเด้งกลับไปกลับมาประมาณ400กว่า390ประมาณนี้ครับ300กว่าถึง400กว่าประมาณนี้ครับ อย่าลืมนะครับเด้อ คอเนี่ยเนาะสวยกดไลค์กด Subscribe เนาะสไปสอบคลิปนี้เนาะสวยเป็นกำลังใจให้เด้อสไปกดไลค์ให้ขอบคุณหลายๆเนาะ
Okay.
อย่าลืมนะครับเด้อถ้าคนใดเด่นนี่เด่น ที่หา7 Heavy Tank นี่พยายาม save แถว2ครับผมว่าดีที่สุดเลยล่ะ แถวหนึ่งนี่ ผมว่าบ่ปานใดแล้วเนาะเพราะว่าคันนี้มันบ่ได้แข่งกันเนาะมันก็เล่นได้อยู่แถวหน้ากะ มีคนมาป่ะครับ มีคนหรือเปล่าครับมีคนหรือเปล่า รอดูก่อนครับรอดูก่อน เผื่อมีคนออกมา ทำไมเพื่อนไม่ตามมาเลยวะ เพื่อนครับช่วยหน่อยเพื่อนครับ เพื่อนมาเร็วๆ
Nope.
โอ้โหมาคนเดียวก็เสียวดี ร้อยลังเลยครับเนาะผมมานี่ เขาคงสิบ่สนใจเดี๋ยววะร้อยลังเหรอวะ ร้อยลังเลยครับนัดหนึ่ง นั่นมาแล้ว300กว่าครับบ่เขาโอ้ยบ่ถือ บ่ถืออีกแล้วหัวตัวสั่น โอ้ตายตาย โชคดีเขายิงบ่เขาครับ แจ็คยิงบ่เขา แจ็คไทเกอร์เย็นๆเขายิงคมบ่เขาครับ ล่อโหลดครับล่อโหลด นี่แหละครับข้อเสียของมัน auto load 20 วิ20 กว่าก็จะเสร็จ เสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้วเพื่อน ไงเพื่อน เอาต่อไหม
Nope.
ลุยไหมลุยไหม เดี๋ยวเราเปิดก่อน
Okay.
อ้าวโหลดแล้วยิงแล้วครับ ลุยเลยครับลุยเลย เอาเลย เอาเลยโอ้โหข้อดีอย่างนี้แหละครับ auto load ข้อดีอย่างนี้แหละ ยิงได้ต่อเนื่อง ทำอะไรหรอครับ300กว่า400กว่าประมาณนี้ เจ็บโลนสวนกลับมา ปืนเข้าแรงนะ ผมต้องตามครับขยับเข้าไปใกล้ๆเลย ยิงมาเลยยิงมาเลย ยิงแล้วยิงแล้วครับยิงแล้วครับ งั้นถึงคิวผม เอาเพจล่างนะครับอันนี้ เพจล่างเลย เพจล่างเลยเอ้ยอย่า ไก่ยาเขาแล้วครับป้าเขายิงเลยแหลกกันเลย เขามีนัดเดียวเขาเป็น auto load ยิงได้ต่อเนื่องสบายสบายเอ้า หอมล่างเต็มมือไอ้ติ ใจเย็นนะเพื่อนใจเย็นนะเพื่อนเอา ให้เขายิงผมก่อนแล้วกันเพราะผมเทียร์สูงกว่าเขา ยิงมาเลย ยิงมาเลย ทำอะไร ได้4 คิวแล้วครับ4 คิวแล้ว ตอนนี้ทีมเฮาได้เปรียบไปเนาะ12-3กลายเป็นอะไรเปรียบไปนะ <laughs> โอกาสชนะมีหลายแล้ว ผมมักแบบนี้เนาะ auto load มันยิ่งได้แล้วมันยิ่งไหลสะใจดีมันดี และอีก3ขั้นพี่เนาะ ไปดีอยู่ไซเนาะโอ้อยู่คน อยู่ไซวะ Object อยู่ไหนวะ นายไปหลบอยู่ไหนอ๋ออยู่นี่เห็นแล้ว นัดหนึ่ง บอกเขา ไม่เข้าใช่ไหม ไม่เข้าใช่ไหมโอ้โหโลนแท็ก โลนแท็กครับโลนแท็กไม่เข้าอ่ะเข้า2นัดไม่เข้า2นัด ตาย เดี๋ยวคันเดียวดูเลยครับไม่ต้องกลัว เหลือคันเดียว เพื่อนเพื่อน ใจเย็นนะเพื่อน เขาแข็งนะเขาแข็งนะ คันนี้เขาแข็งนะ ใจเย็นนะนายใจเย็น ให้ยิงผมแล้วกันนั่นเอาเลย เพื่อนเพื่อนอย่าบังเพื่อนเพื่อน เพื่อน เพื่อนโอ้โหไม่เข้า เข้าสองนัดครับเข้าสองนัดอีกนัดหนึ่ง โอ้โหไม่เข้า เพื่อนเพื่อน บอกแล้วว่าเข้าแข็งเข้าแข็ง รอจุกกระสุนรอจุกกระสุน ใจเย็นนะเพื่อนใจเย็น ใครเอา What เขายิงได้มาแต่เบาดูไร ตายแล้วครับ ชนะไปแล้วเพื่อน โอ้โหมาแต่คุยลาย จนดื่มเบิ่ง ชนะ ทั้งหมดไล่4คิว ไล่อันดับหนึ่งครับก็ได้อันดับหนึ่งเนาะ ไล่เงิน51,966 บาทเนาะ ยิ่งทั้งเบิดได้5,821พี่น้องเอ้ย ค่า4คิวพี่น้อง ยิงไปทั้งเบิด24นัดเนาะ ก็จบไปแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ อย่าลืมนะพี่น้องเด้อสำหรับใครสอบคลิปนี้อย่าลืมเลยช่วยกดไลค์กด Subscribe เลย อย่าลืมนะครับช่วยกดไลค์กด Subscribe หน่อยนะ เพราะฉะนั้นกาผมก็จะขอตัวลาไปก่อนเนาะ ขอบคุณมากๆนะครับที่ดูจนจบ สวัสดีครับสบายดีทุกคนบ๊ายบาย